นี่ถ่ายหน้าจอ นี่หน้าจอ
เครื่องก็โหลด unload ปกติ
ตอนเนี้ยเมื่อกี้ ไอ้สวิตช์โหลด unload บอร์ดไอ้หน้าจอไม่ค่อยจะดี
อ๋อ
เนี่ย unload ละ เนี่ย
อันนี้ unload แล้ว
เห็นแบบไม่สั่งโหลดเลย นี่โหลด
โหลด โหลดก็คือลมขึ้น อันนี้ unload unload แล้ว
ใช่ auto load เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไมตัวเลขมันสวิงอย่างนั้นนะคะ
ก็ลมมันปล่อยหมดถังอ่ะ ลมมันปล่อยหมดถังอ่ะ คือเลี้ยง pressure แล้วเราไม่ได้อัดเข้าถังอ่ะ ใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้อ่ะแล้วมัน
ไม่เราไม่ได้อัดเข้าถัง
อ๋อมันไม่มี pressure โชว์
เนี่ยมันเห็นว่า auto load แล้วแต่บอร์ดเนี่ยมันมีปัญหา ไม่สั่งโหลดแล้วเห็นป่ะ ไอ้สั่งโหลด